สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทัวร์ว่ามาเรียนที่ศูนย์สุขภาพเชตวันสาขาศาลายาได้อะไรบ้าง ไปไปดูกัน ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าประตูที่ทางเข้าของศูนย์สุขภาพเชตวันสาขาศาลายาแล้วนะครับ บอกเลยว่าวันนี้นักเรียนเข้ามาเรียนเยอะมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศแต่ก่อนอื่นเราเข้าไปประตูแรกก่อน เข้าไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของบริการนวดต่างๆนะครับมาตามมา ตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าห้องเรียนที่นักเรียนเขาได้ทำการเรียนกับคุณครูอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็มีหลายห้องมากเลยตอนนี้เพราะนักเรียนเยอะมากบอกเลย เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศในห้องให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่มีให้นักเรียนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับ สวยมากบอกเลย นักเรียนชอบมาว่ายน้ำตรงนี้เพื่อรีแลกซ์ผ่อนคลายหลังเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนในที่จัดกิจกรรมให้นักเรียนในเทศกาลต่างๆนะครับ เช่นเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลปีใหม่ ก็จะจัดกิจกรรมตรงนี้เลยครับ ผมก็ยืนอยู่ตรงหน้าที่หอพักที่นักเรียนมาเรียนก็จะพักกันตรงนี้นะครับผมก็เป็นรีสอร์ทที่มีบริการให้นักเรียนนะครับ คนที่มาลงคอร์สเราเรียนรู้การนวดต่างๆ นานาแต่ละคอร์สก็จะมาพักที่นี่ครับ บอกเลยว่าด้านในเนี่ยสวยมาก ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนที่นักเรียนชอบมาเดินผ่อนคลายอะไรต่างๆ นานานะครับ ก็คือในส่วนของฟาร์มเชตวันเรานั่นเองนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรฟาร์มของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้าเรียนที่นวดเชตวันเรานะครับ เราจะมีการที่บริการเที่ยวทริปต่างๆ ไปแบบเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวที่ต้นตำรับวัดโพธิ์และที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะกลับประเทศเขาหรือว่าต่างชาติมาเรียนที่ของเราเนี่ย เราจะพาต่างชาติเนี่ยไปซื้อช้อปปิ้งจตุจักรแลนด์มาร์คของประเทศไทย ก่อนที่จะเขาจะกลับไปประเทศเขาเนาะเขาจะได้มีของไปที่ระลึกไปฝากคนต่างๆนานาบอกเลยว่าที่เนี่ยบริการดีมากทั้งความสนุกแล้วก็ความรู้เต็มที่แน่นอนครับ ครับผมก็สั่งเป็นเมนูมะพร้าวนมสดครับ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากเป็นของ มาทีไรผมต้องแบบสั่งเมนูนี้เป็นประจำครับผมก็มากินกันได้ครับ อร่อยมากแป๊บเดียวครึ่งแล้วเห็นไหม สำหรับใครนะครับที่สนใจในการเรียนนวดมาเรียนที่ WATPO CHETAWAN ก็ข้อมูลอยู่ตรงนี้เลยครับ มาเรียนกันเยอะๆนะครับ